สวัสดีค่ะ พบกับการรีวิวสินค้าเข้าใหม่ของทางร้านปัญญาแทรคเตอร์นะคะ วันนี้นะคะจะพาพี่ๆเพื่อนๆนะคะ มาชมนะคะสินค้าเข้าใหม่นะคะ เป็นแทรกเตอร์มือ 2 จากค่ายคูโบต้านะคะคันนี้นะคะ L5018DT นะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 50 แรงม้านะคะ สภาพเดิมๆนะคะ มีการตรวจเช็คนะคะ ปรับสภาพงานสีนะคะ ของชุดใบมีดดันดินมานะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนในส่วนของยางใหม่ให้4เส้นนะคะ ในส่วนของสีสันของเครื่องยนต์นะคะ เป็นสีสันเดิมๆจากโรงงานค่ะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังตามหาแทรกเตอร์ขนาด 50 แรงม้านะคะ ตัวนี้เป็น ยังเป็นรุ่นใหม่อยู่นะคะสำหรับ L5018 นะคะ วันนี้ก็ นำมารีวิวให้ได้รับชมกัน ในส่วนของชุดอุปกรณ์ก็ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นชุดใบมีดดันดินตราช้างแบบคานล่างนะคะ FD 186F นะคะ ก็กระบอกขึ้นลงไวนะคะ ตอบโจทย์การใช้งานดันได้ดีนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ลองเข้ามาชมนะคะสำหรับรุ่นนี้มีให้เลือกหลายคันนะคะ ลองเข้ามาชมเข้ามาทดสอบขับได้เลย สีสันเครื่องยนต์เดิมๆนะคะ รอยมาร์คเดิมยังอยู่นะคะ สภาพความเดิมนะคะ อันนี้คัดสรรมาเลยนะคะ ให้คุณลูกค้าได้มารับชมกันนะคะ ตัวนี้นะคะก็สวยๆ ใหม่ๆ ใช้งานน้อยๆนะคะ รถจดทะเบียนปี 62 นะคะคันนี้ ใช้งานไปแล้วนะคะ อยู่ที่ 400 ชั่วโมงการทำงานค่ะ มาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ ทั้งหมด 2 ชิ้นนะคะ มีชุดใบมีดดันดินหน้านะคะ และด้านหลังก็เป็นผานพรวนนะคะ สภาพสวยๆ ใหม่ๆ พร้อมใช้เลยนะคะสำหรับคันนี้ก็เปิดราคากันไว้พร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วง 2 ชิ้นนะคะ ตั้งไว้อยู่ที่ 560,000 บาทนะคะรถจดทะเบียนปี 62 400 ชั่วโมงการทำงานนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ อยากจะทดสอบขับนะคะ หรือว่าอยากจะต่อรองราคา อยากจะปรับจะเปลี่ยนอุปกรณ์เพิ่มเติมเข้ามาชมที่ร้านได้เลยนะคะ ในส่วนของระบบเงินผ่อนนะคะ ก็มีจัดกับบริษัทเฮงลิสซิ่งนะคะ ในส่วนของการส่งยอดจัดคุณลูกค้าสามารถทักเข้ามาสอบถามกับทางร้านได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเดี๋ยวจะลองทดสอบนะคะ ระบบเครื่องยนต์นะคะ ระบบไฮดรอลิกเบื้องต้นให้ได้รับชมกันค่ะ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะคะ ต้องการมองหารถ 50 แรงม้าเอาไปใช้งานนะคะ ลองเข้ามาชมเข้ามาทดสอบขับสินค้าที่ร้านได้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะมีให้เลือกกันหลายคันนะคะ สนใจต้องการใช้อุปกรณ์แบบไหนนะคะ ลองเข้ามาสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมกับทางร้านได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0875223883 0953399988 นะคะสำหรับคันนี้จอดอยู่ที่สาขา 2 พิกัดร้านอยู่เยื้องกับบริษัทลงสี CP บ้านท่าค้อตำบลหนองบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ คลิปหน้าจะเป็นรีวิวรายการไหน ฝากติดตามไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ